สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ได้เหรียญมาถ่ายให้ชม นะครับได้เหรียญมาถ่ายให้ชม นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฑูรย์วัดโพธิ์นิมิตรนะครับปีสองห้าหนึ่งสี่ นะครับ หลวงพ่อฑูรย์วัดวัดโพธิ์นิมิตรเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นพวกโซนเนื้อผงที่มี ข้างหลังเป็นยันอะไรประมาณนี้ นะครับแต่นี่ผมได้เหรียญมาให้ชมนะครับแล้วเหรียญใบเหรียญเหรียญนี้มีมีมีบัตรการันตีของ เอ่อบริษัทการันตีพระด้วยนะครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยดี นะครับก็ เป็นเนื้อทองแดงฮะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ นะครับ ห้อยบล็อกวงเดือนด้วย นะครับจริงๆแล้วเรา ผม บางทีก็เอาเหรียญมาให้ชมเนี่ยผมเห็นเหรียญสวยๆผมก็อยากเอามาให้ชมนะอยากให้ดูธรรมชาติ นะครับอยากให้ดูธรรมชาติว่าเออโซนเหรียญ พวกเหรียญแท้ๆเนี่ยนะครับเขาโซนเหรียญเขา เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ นะครับเขาจะมีธรรมชาติความคมความสวยอะไรของเขาอยู่ นะครับ นะองค์นี้เป็นเอ่อหลวงพ่อฑูรย์นะฮะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฑูรย์วัด วัดโพธิ์นิมิตร นะครับเหรียญหลวงพ่อฑูรย์วัดโพธิ์นิมิตรนะครับกรุงเทพ นะครับเนาะ ก็ท่านเก่งไหมเก่งสิครับเก่งนะครับวัตถุมงคลของท่านมีหลาย เอ่อมีหลายรุ่นอยู่นะครับวัตถุมงคลมีหลายรุ่นอยู่ แต่ราคาก็ยังถือว่าจับต้องได้นะนะครับราคาก็ยังถือว่าจับต้องได้ก็ไม่ถือว่าแพงอะไรมากมาย แต่พุทธคุณนี่สุดยอดนะครับพุทธคุณนี่สุดยอดก็พูดง่ายๆในการปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยยังไงก็ต้องมีรายชื่อท่านนะครับในการร่วมปลุกเสก นะครับในยุคยุคนั้นเนี่ย นะครับในยุคยุคนั้นก็ถือว่าท่านก็ เก่งพอสมควรของท่านอยู่ นะครับ วัดโพมินิเอ่อวัดโพนิมิตรนะครับตลาดภูธนบุรีนะครับ สวยดีเหรียญสวยแล้วก็มาพร้อมบัตรนะครับมีบัตรการันตีมาให้ด้วย นะครับเหรียญนี้ออกบัตรตั้งแต่ปีห้าสิบนะ นะครับ เจ้าคุณเอ่อนี่คือนี่คือชื่อท่านนะฮะนะครับวัดโพนิมิตรหลวงพ่อฑูรย์นั่นแหละหลวงพ่อฑูรย์นั่นแหละ เหรียญเดียวกัน นะครับเหรียญเดียวกันมีบัตร รับประกันพระมาให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้เหรียญมาให้ชม นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ